ไอ้นางมาขาย
สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาดู
ไปก็เขาว่าตลาด
เขา
เอา
เขาเขา
คือบอกยายนางมาถ่ายนะ ถ่ายเอาแต่ทุกมีนะงามๆอยู่ได้ออันนั้นถามถ่ายเอาเด้อ
<laughs> เขาคืองามท่านเนี่ย
พุ่นพุ่นไปล่อพุ่นกลางทงพุ่น
มา
กันลงไปเบ้า
เอาเอาเทียบเทียบกับคนดูท่วมหัว
ข้าวนาผมก็ว่าเด้ออย่าว่าเขา เข้าน้าผมมาสินะ ผู้ใดอยากผู้ใดอยากไปกินข้าวไหมมาสินะ
มา มันคือใหญ่ท่านนี่
ไปถ่ายเอายายนางอยู่กลางทง อยู่เลยเขายางลงไปที่นี่
อันนี้อันนี้เขาเขาเพาะน้ำบ่
เอามันโพดน้ำที่ไหน
เขาโพดน้ำ
ยังว่าบ่เคยมี
อืม อ่ะ ให้ยายนางพาเลาะ
ที่เราก็ยังกับประควันกับบักดอกกับอ่ะ
นี่มาดูพามาชมทุ่งนานะครับ
ย่างไป
ปีนี้ น้ำดีนะครับ น้ำเต็มเลย นี่นะครับ เอาเว้าเว้าอีสานกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ
เอา
เขางามขนาดเลยครับ แบบปีนี้เป็นปีที่แบบ คือแบบชาวนามีความสุขอีหลีเพราะว่าน้ำน้ำน้ำดีนะครับ น้ำหลายแห้ง ก็ เฮ็ดให้ เขางามนะครับ แบบเขาแบบ อันนี้เพิ่นดำแม่นบ่แม่
ดำตัวเนาะดำดำ
อ๋อ อันนี้ดำ ดำนี่ คือแบบท่วมหัวเลยนะครับ เกี่ยวข้าวนี่ท่วมหัวเลยท่วมหัวคน <laughs> ผู้ใดเตี้ยๆนี่มองบ่เห็นเลย <laughs>
กำลังมา
อันนี้คือข้าวกำลังมานบ่ กำลังมานนี่คืออิหยัง
กำลังตั้งท้อง
อ๋อ <laughs> กำลังตั้งท้อง
ข้าวกำลังตั้งท้อง
อืม อันนี้นะ นะลุงเมีย นะพระผานะครับ โอ้แบบ เขียวปึ๊ดเลยนะครับ อันนี้ว่าแม่นหญ้านะครับ ข้าวนะครับ โอ้คันแท้นาเพิ่นเฮ็ดใหญ่ดีเนาะ ตามบ่
คูเนาะขันน้ำ
ได้นี่ฮอดใดเฮ็ดฮอดใดนี่
คุณน่ะเดินในใจคุณ
อ๋อ
พูนพ้นไปไต่
เพิ่น
พูนพูนมึงพ้นคุณพ้นกกคุณ
อ๋อ อ๋อ
ไม่หน่อยเลยเอา
จากไรนี่ข้าวปลูกข้าว แล้วนาลุงสิทธิ์
น้ำมืด อันนี้นายายมูล
อืม ไหน เนี่ย นี่นะยายมูล
พี่น้องกัน
อันนี้ฟังนี่นะประภาเต ฟังนี่นะยายมูล
นี่นะยายมูล
อ๋ออ๋ออันนี้ก็เพิ่นดำคือกันบ่
บ้าน ว่า
อ่ะ สังเกตข้าวหว่านนะครับ ข้าวหว่านนี่ ก็คือมันจะติดติดติดกันไปหมดเลย
เป็นวัน
และข้าวดำจะเป็นแบบ
อันนี้คือจังวานเถอะยาย
บ่นี่นี่นี่ดำแหละมันเป็นจุ่มๆไหม
วานเหรอไอ้นี่วาน
ทางว่านแต่
เออแถวนั้น
อืม
เขาวาน
บรรยากาศดีนะครับ แดดบ่ออกเลย แบบฝนรินปรอยๆนิดหน่อย บรรยากาศดีแฮงบ่ร้อน อ๋อนี่นายายมูล
เขาวาน
ข้าวหว่านก็งามนะครับ อีกอีกจักเดือนนี้ ถ้ามันตั้งท้องแล้วอีกจักเดือนจั่งสิได้เกี่ยว
เดือนหน้าสิบ่สอดอยู่นี่
สอดนี่คือหยัง
สอดก็ไปสอบอาจารย์ห้า เขาสอบ
<laughs> เข้าท้อง ไปอยู่กรุงเทพโดนนะครับ <laughs>
เพิ่นสิสอบเป็นห่วง
อ๋อ
เดี๋ยวนี้กำลังตั้งท้องกำลังมาน
อืม เนี่ยสูงงามดี
เก้าเดือนหน้าค่อยๆก็ได้เกี่ยวแล้ว
น้ำน้ำนี่มีทุกไร่เลยนะครับ
น้ำเพิ่นบ่ปิดไว้ดีนะ
น้ำ น้ำ
เพิ่นบ่ปิดน้ำยาง
เบิ่งน้ำดูครับ น้ำเต็มเลย น้ำขัง มันก็เลยข้าวก็เลยงาม เพราะว่ามันมีน้ำ เป็นตามีปลาเนาะ ไปกินต้มปลาข่อเนาะ <laughs> อันนี้สระบ่แม่ นะมาดูสระนะ สระ สระน้อย
ข้าวหวานบ่แม่นข้าวดำเด้
โอ้ปลาบอน ปลาบอนแหม
ข้าวหวาน
อ๋อ อันนี้สระนะครับสระน้อย เวลาแบบ น้ำบ่มีนะครับ เวลาแบบ ก็สิสูบใส่ สูบใส่ข้าวนะครับ ฮ่า อยู่แบบนี้ก็มีความสุขดีเนาะ <laughs> นี่ยายนางพาเลาะ พาเลาะทุ่งนา
แรงสอง แรงสองปีปีนี้
ภูเวียงไอ้แล้งสองปีแล้วนะครับ ปีนี้ ฝนดีน้ำดี ก็เลยข้าวก็เลยงามอะ ก็น่าจะได้ปีนี้เนาะ <laughs> จากเขา ข้าวเกลี้ยงเล้าไปเบิดแล้ว อืม ไปยังว่าเพิ่นไปแล้ว
น้อง
เออกลับค่ะ เห็นแล้วแหละเพิ่นเห็นแล้ว นี่มาคันแท่หน้าไหมครับมาคันแท่หน้าแบบใหญ่ดี
ตรงนี้นะรถเที่ยวได้ รถเต็ก
นี่
โอ้รถไถ
คือแบบ รถไถรถ รถ รถน้ำนะครับ ขึ้นได้เลยนี่ ครับเพิ่นถางหญ้าดีนำ แบบว่าบ่มีบ่มีหญ้าอิหยังย่างได้สะดวกสบาย บ่ต้องย้านงูกัดนะครับ
น้ำไหลช่วยๆ
ฮะ แม่มีเปลนำ เปลอยู่โพน เปลสำหรับนอนวันนะครับ แบบ มีความสุขแรง เปลนอนวัน อันนี้เรามาถ่ายนา ลุงเมียนะครับ ลุงเมียประผา อันนาชุมแสงเรานี่แหละ อยู่ใกล้ๆบ้าน ตีนบ้านนาชุมแสงนะครับ ใกล้ๆบ้านบ่ไกลห่างประมาณโลเดียว แต่ว่า โอ้ ข้าว สะออนข้าวนะครับ หนาปึ๊ดเลย นี่ น้ำไหลนะครับ แม่บักหอย บักหอยลอย บักหอย สิบ่ได้เกี่ยวข้าวลุยน้ำบ่นี่
เมื่อวานเราทั้งเทิงก็ปล่อยอยู่ดีๆไหลอยู่
นี่บักหอย
อ๋อตายแล้ว
ตายแล้ว
มันสอด
นี่เพิ่นปิดน้ำไว้
เออนั่นเด้ปล่อยลงทางนี้
แล้วต้นอิหยังนี่ ดอกกระเจียวบ่
ดอกกระเจียว เนี่ยมันมึงเลยนะ
สิพามาเบิ่งดอกกระเจียวนะครับ
ปลูกไว้ดี
ดอกกระเจียวนะ อันนี้น้าออยมา มาเฮ็ดเองบ่ น้าออยหรือน้าน้อย อืม ดอกกระเจียวนะครับ อันนี้ต้องปลูกบ่ อ๋อ คือเพลงเลยนะครับ ดอกกระเจียวลืมทุ่ง แต่อันนี้เพิ่นบ่ลืมนะครับ เพิ่นปลูกไว้ ดอกกระเจียวลืมทุ่ง ปอยฝ้ายมาลัยพร
อ๋อมันสิลมนะเบิ่งแน่
<laughs> คือแบบ ตอนนี้เดือน เดือนสิบนะครับ เดือนสิบ วันที่สิบสอง ตลาดนัดภูเวียงพอดี แต่ว่า เรามาเบิ่งอยู่ทุ่งนา คือเดือนสิบ เดือนสิบนี่เดือนตุลานี่ ปกติน้ำมัน น้ำมันจะลดแล้วนะครับ
เป็นเดือนสิบเอ็ดแล้ว
แต่ว่า ตอนนี้น้ำยังเต็ม คือเดือนหกเดือนเจ็ดนี่ครับพี่น้อง น้ำเต็ม น้ำเต็มไร่นาเลย ข้าว โอ้ มาข้าวกอนี้แรง <laughs> สูงท่วมหัวเลย สูงอีหลีพี่น้องแบบ เกือบสองเมตรได้อะ เนี่ยครับ คือถ่ายแบบไกลๆบ่ได้เลยครับ ฮะ เบิ่งหนูใด อ๋อ คอกหมู เบิ่ง มื้อนี้เราพามาเบิ่งทุ่งนานะครับ ทุ่งนาใกล้บ้าน นาเขียว อ๋อ ปลูกอิหยังนี่ แก้วมังกรบ่ อ๋อ แบบ เฮ็ดนาสวนผสมอีหลี มีฮอดแก้วมังกร <laughs> ข้าวล้มพี่น้อง ข้าวล้มเพราะว่ามันสูงแล้วเวลาพ้อลมพ้อฝนเนี่ยมันจะล้ม เพราะว่ามันใหญ่ มันใหญ่คัก เวลาเกี่ยวก็สิยาก ข้าวล้ม เป็นบรรยากาศอยู่ทุ่งนาก็งามดี เอาเจ้าของนามาอธิบายแหน่
ถ้าจะใช้เลี้ยงปลูกเขา
อันนี้ปลูก ปลูกหรือดำหรือหว่าน
ดำตัวเนี่ยอันเนี้ย
นี่ดำ มีหว่านบ่
อันนี้อันนั้นหวาน อันอันเนี้ยให้เนี่ยให้เนี่ยดำให้ให้ลงไปผุนวาน
ไหน อ๋อ คือบ่ดำเบิด
เอา
บ่มีเวลาบ่
มันก็บ่มีเวลาดำ
<laughs>
มาเนี่ยยายนางหญิงแขวแล้วยายนางมื้อเนี่ย มันหญิงแขวแล้ว
คือบ่ คือมีเปล ผู้ใดไปนอน
เอาลุงแม่ไปผูกไว้ซื่อๆผูกไว้ก็บ่นอน
แต่ได้ได้นาฮอดใด
แต่แต่นี่ฮอดพุ่นเด่นนะละแต่
ได้แดนโพ้นแต่
พูน ใส่
เฮ็ดฝั่งนี้แม่นบ่
อืม
แล้วหลังข้างหลังสุดฮอดใด
ฮอดพุ่นน่ะฟ้าคือลงไปพุ่นอีกไร่หนึ่ง
อ๋อ จักไร่นี่เฮ็ดนาจักไร่
ประมาณแปดไร่นะมั้งแปด
ฮะ
แปดไร่เก้าไร่สิบไร่
คือสิน้อยแท้
ถึงสิบไร่วะ
เบิ่งคือหลายอยู่
ฉันเบิ่งไปเสด็จแปดไร่มันบ่ได้ละบ่ได้หลายนั่นเที่ย
อ๋อ เจ้าของนาจำไร่บ่ได้
มาจะใส่หน่อยยายนาง
อันนี้คือเฮ็ดใหญ่แท้
ไปไหนทกสฮะ
ฮะ คันแท้นาหยังคือเฮ็ดใหญ่แท้
ว่าสิเห็นหนทางลงนี้ ไปมาแล้วเป็นหนทาง
อ๋อ
ไปให้หยังทกส
เอาคือปล่อยหมา
หมาตัวนี้มันประกัดเนาะ
แต่
ไปซื้อสลากสะเลิกวันนี้อย่างมันเบาไปเลยล่ะ
อ๋อ นี่นะครับ ทุ่งนา ทุ่งนาตีนบ้าน
เว้าไปสัมภาษณ์พ่อค้าไว้ผู้ที่เขาก็ได้
อัน ขั้นออก
เอาคือ อั่น โชว์แอวลอย
อันขั้นออกไผ่แรงมาป่าบ่ได้ไผ่แรงในไทยเอาเข้างามปะเนี่ย
<laughs>
ตัดสินไปเลยว่า
<laughs> โอ้ย น้ำท่วมเพิ่นสิให้ภัยแล้งอยู่ติ
ไม่ได้เลย อบตตัดสินไม่ได้อย่างเลยเลย
บ่ได้หยังเราเข้างามวันนี้บ่ได้ไฟแรงเนาะ
อาอาถ่ายกับข้าวงามก่อน
เข้างามวันนี้บ่ได้ไฟแรง
ลงช่อง ESAN BAANNA เดะนี่
ยิงแขวแล้วไหม
จังว่าหยัง
ใด
เนี่ยมันยิงแขวแล้วมันสิถอกแล้ว
เอ้า ยิงแข้วคืออิหยัง
มันก็ใกล้สิถอกแล้วตัวนี้ดิเห็นดิ มือ
ไหนคำว่ายิงแข้วคืออิหยัง
มืออื่นมือฮือมันก็ถอกตัวนี้นี่นี่เห็นว่ามันยิงแขวแล้วนะ
อ๋อ
มืออื่นมือฮือมันก็ถอกตัวนะ
เดี๋ยวพี่น้องบ่เข้าใจยิงแข้วคืออิหยัง ยิงแข้วก็คือเป็นลักษณะ
มันใกล้สิถอกมันใกล้สิออก
แบบนี้นะครับ
ไปถ่าย
ลักษณะแบบ
หวงเขาห่วงเขาหวงแก้วของเขา
คล้ายๆลักษณะ อ๋อ ลักษณะที่เขาสิแบบ สิออกฮวงแม่นบ่
สอด แม่น
สิซอด ภาษาอีสานว่าสิซอด
เขาสิถอก
<laughs> สิถอกนี่ไป เขาเจ้าบ่เข้าใจ คล้ายๆว่าเขาจะออก เริ่มออกฮวงแม่นบ่ ออกฮวงมัน มันสิ
เมื่อใดกลับก่อน
ครับ อาทิตย์นี้แหละ นะครับ ทุ่งนา
เกี่ยวเขาซอยป้าก่อนแม่
โง่ <laughs> สิบ่ได้ลาออกซะบ่
เกี่ยว
ซั่วสิบ่เกี่ยว
ไปแล้ว
โอเคครับ เดี๋ยว พามาชม
ถ้าพูดให้งามพุ่นอ่ะ
มันไปบ่ได้แล้ว
ให้น้าเปลี่ยนก็ได้
แต่ อันนี้แหมไร่นาคืออิหยังนี่ เอารถ
ลุงเมียว่าเสียวรถแล่นลงนี่ไปว่าก็บ่แล่นดอก
อันนี้ได้ไงขึ้นล่ะ
อ๋อ
ลำแพนาลุงเมียตัดเปลี่ยนก็ได้เนาะ
อืม งามมักไร่นาเก่ง
รถกับไถง่ายลงแต่งให้แก
เก่งแกง
ยายนางว่าพายางออกไปพุ่นไปพุ่นพุ่นไปฮอดพุ่นแล้วก็ไปเบิ่งหมู
อันนี้เพิ่นหว่านหรือเพิ่นดำ
บ้าน
อันนี้ก็หว่านเอา
ดอกกระเจียวน่า
ดำ ดำให้นี่
พุ่นไปฮอดพุ่นยางฮอดพุ่นฮอดพุ่นฮอดพุ่นแล้วก็
นะนะใช้
ไปเบิ่งหมูแล้วก็มา ฮอดเขาออกห้องอยู่เท่าพุ่นนะในใช้พุ่น
อ๋อ ใช้ออกฮวงแล้ว
แม่นเขาเจ้า
เอาเพิ่นฟังเกิดที่ข้าวนี่ข้าวออกวาง
อ๋อ
อันนี้ออกห้องแล้วอันนี้พันออกห้องก็ย่างไปต้นไปฮอดหันยายนางพาย่างไปก็ไปฮอดพุ่น
ย่างไปแล้ว
พุ่นแม่ย่างไปฮอดพุ่นแม่พุ่นไปเบิ่งเขาออกห้อง
พอแล้ว เมื่อยแล้ว โอเค เดี๋ยวพามาเบิ่งหมู โอเค ปิด ปิด ปิดให้แหน่
ฮะ
บอกมา มาเบิ่ง มาเบิ่งได้อยู่
ทานว่ามันเขา ป้าเหลือเขาอยู่สองสอบนึงป้าสิตีมาแล้ว
โอเคครับ เดี๋ยวพามาชมใหม่นะครับ สวัสดีครับ
เรื่องหนูบอก